มาพี่น้องครับตำบักหุ่งรอบแลงๆของเฮาครับ มาพร้อมกับ อุ๊ย แมงอิหยังนี่ มาเบิ่งนำกันครับ มากินนำกันพุ่นน่ะข้าวปุ้นเป็นถาด ผักก็เป็นบักโอ้บักหลายพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะ มาพอกันอีกแล้วจะพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องจ้าคลิปนี้มายั่วพี่น้องอีกแล้วนะคะ มีจิหลีดจิโกงหอมพี่น้องจ้าทิพย์สั่งเขาเอิ่นว่าเป็นจิโกงไข่นะคะ เนี่ยอร่อยมาก มาตำบักหุ่งมันนี่ก็พัก
จวดเลยจ้า
ฝนตก ผักบุ้งอัวดีดีจ้ะพี่น้องจ้า ตำบักหุ่งกับ อันนั้นก็ข้าวปุ้น อยากกินแบบนี้จ้ะมื้อนี้ มาจวดๆน้ำกันพี่น้องจ้า น้องนัดไปส่งของให้ลูกค้าทาเราทาอีกขนาดมาเดี๋ยวให้เพิ่นเขาที่หลังนะจ้าพี่น้องจ้า อืม ครับ
อืม
เอาปะ ครับ ครับ
อืม
ครับ
จ้ะ สอนผักบุ้งหน่อยเนาะ ไงครับ
ข้าวปุ้นเหนียวเหนียว ฝนตกเบิดมือเบิดเว้น ตำป่าหน่อยค่ะ แป๊บนึงนะจ้ะยายพี่ตะวันตำ จ้ะ มาแล้วน้องนัดมาแล้วนัดได้เร็วนัด เริ่มจับมาแล้ว พี่ตะวันตำปลาอยู่
อืมเพื่อกินน้ำเนาะบัดนี้
นั่นแหละตาย ตำปลาเผ็ดๆเนี่ย
จวดหาแล้ว
อ่ะ มื้ออื่นก็สิบ่มีพี่ตะวันแล้วกับ นาตุนไฮโซเฮานะคะไปลกกะเฮ็ดหน้า สิเหลืออยู่3หนอ นางสาวไทยเอ้ยน้อง นี่เนี่ย เอาแม่เอาเร็ว โทรศัพท์ว่าง
สิตก
อ่ะ พร้อมนั่งพี่ เอาเหลือ ได้มาอีกแล้วพี่น้องจ๋า
หน่อไม้ ในนาหน่อไม้เนาะมันจะแซ่บค่ะ
แกะแกะแกะ นอนนั่งร่อง พอสิว่าได้ถาน้องนัดว่าเพิ่นไปส่งของแป๊บเดียวทิพย์ก็เลยตามถาเพิ่นแวะตลาดเพิ่นแล้วบัดนี้ มันก็เลยโดนจ้ะพี่น้องอย่ามันคลายเครื่องเลยจวดก่อนถาให้น้องมากสิล่ะ อืม อืมครับ
เลยมือหลา กินน้ำเปล่ามันลูกหน่อย
อืม หวาน ครับ อืมครับ
คอนน้ำใหม่เนี่ย
ประมาณนี้กินแซ่บเนาะ
น้ำใหม่ก็ตำบักหุ่งเข้ากันอี
อืม โอ้เยอะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้คือหมาหน่อยตกน้ำเนี่ย
ยังมือแรงสิ ของขายดีจ้ะพี่น้องเลยเปล่าเจ้าก่อน
อ๋อ
บอจ้า
มีอยู่จ้า
จ้า ขออนุญาตให้ก๋วยเตี๋ยวนี่จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยว อืม อืมชอบแบบนั้น
แซ่บแล้วเนาะเสียมาหน่อยอ๋ออันนี้มาใส่
ตู้เย็น
ตัวเดียวมา
สั่งมาได้เน็ต จะโดนละ สามารถเอา มันกินได้นานแล้วแช่แข็งอ่ะแช่ฟิตไว้
อืม อืม
ใช่ อืม ที่ฉันนั่นน่าจะทำให้อีก
เดี๋ยว
เหมือนกันถ้าอยู่กัน3 คนเด้ ชาวบ้านกันแบบตุนไปเฮ็ดหน้าตกกะ
แรงปิดร้านเซเว่น บ่
เรื่องทำความสะอาดร้าน
อืม
ปิดเที่ยงคืนเหมือนเดิม แล้วตื่นเช้า
เซเว่นสุดคือเที่ยงคืนค่ะ
ใช่
ปิดร้าน
แต่ว่าก็จะให้มาร์คไปอาบน้ำก่อน เอาเลยครับครับ
นี่ก็หอมค่ะหอมอีปู
ตอนแรกก็ว่าเผ็ดดอกมันกิน น้ำใหม่เข้าไปมันเลยเผ็ด
อืม
แล้วเนาะ เราพูดลงสองตัว ลองชิมดูยัง
แซ่บปะ
ทอดเหรอ ทอดหนังก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำอะไรนะ
อืม มาเด้อ
โอ้ยผักบุ้งหวานดีขึ้นยัง หวานทั้งแซ่บทั้งกรอบ โอ้ my god เผ็ดแล้ว นั่นว่าจะตำเผ็ดคือบ่ว่านนี่เด้อ <laughs> หูเอื่อยอื้อ
โอ้ยคือมือ ก็หลากไปแล้วครับ โอ้ยนอนดีนะ อ้าวประตูเมื่อไหร่
หลังบ้าน แต่ว่าตำส้มตำนอกรอบให้นักตุ๋นกิน
อืม
ครับ
หอม หอมหอมเลย
แบบ
อืม
มันใส่ปูนาแล้วมันก็ยังแบบว่าตำบ้านๆ ที่เผ็ดพี่น้อง กินอันนี้ที่เผ็ด ไปกินข้าวก๋วยเตี๋ยวที่ป่ะ
อืม แบบนั้น อืมดีตับตับ
ลืม ของเด็ด พี่น้องแบบกัน
ผ่านมา
โอ้ยเงินข่อยเฮีย เงินเฮีย อีหยังอีหยัง
เริ่มเพลแล้วค่ะพี่หน่อย
พี่น้องพี่น้องเบิ่งอันนี้พี่น้องจ้ะปาดเบื่อยคัก สุดยอดเลย สุดยอดเลยจ้ะ อ๋อ เฮ็ด ขี้มูกไหลไข่หน่อย เป็นได้แซ่บว่า
แค่ปาก
เนี่ยปากแล้วบ่ ออกมาอยู่นี่
แม่
เอ๊ะมันเหนียวข้องไก่เปื่อยค่ะพี่น้องจ๋า
ห่อนกับเพชรผสมกัน
นั่นละ เดี๋ยวมากินก่อนเลยเร็ว
แซ่บ แซ่บมากค่ะ
เปื่อยมาก
อันนี้ก็แซ่บ มายาย
มาแล้วจ้า
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้ ก๋วยเตี๋ยวแห้งๆนะพี่น้องเนาะว้าย แซ่บเวอร์
ลวกเส้นนะ
เอาบ่
บ่
เอาบ่ ลวกเส้นมา
เดี๋ยวเปล่า
ก็ดีนะ
บ่เอา
มันเป็นหิวบ่
เอาบ่เอาเอาบ่เอา
บ่บ่บ่
ไม่งั้นเราก็อยากกินนะ <laughs> กินยั่วพี่น้องคือเก่าจ้ะ
ทำไมสิเศร้ากินง่ายๆได้พี่น้องหาเนี่ยกินเต็ม
แม่นหอยสาหรือแม่นหมูเจ้าไว้มา
มันก็มีความหมายเดียวกันละเจ้าสาก็ก่อยไว้ สาวหวานเย็นเด้สาวหวานเย็น
เขาว่าก็ไปก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวหนึ่ง กลับมาคือหมด
พี่น้องก็สิเห็นในตัวเบื้องหลังก็คนหยอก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 
เพื่อสิฮ้อนดากเลยจ้ะ
มันเป็นไก่
อืม อืม
ตอนหับม้า
มาไปสอง
คนหลักม้ามันเรียนมาก่อนมั้ง
อืม
ครับ นี่ใหญ่
อืม
สิหายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปูหลวงหอม
ขนาดว่าตำหลายเลย
ว่าหลายกว่านี้มันหมด
อ๋อ กำลังว่าไอ้ทิพย์มาว่าทิพย์ตำหน่อย
เออมันจะเอากินไว้ไป ไปบึ้ดเดียวนึงแหม
แสดงว่าอิ่มเข่าเราเลย
ของหมักด้วยพี่น้อง น้องใหม่กับตำบักหุ่ง
ทิพย์จะบอกให้ว่า ปกติอะ ตอนนี้มาเรียกหาที่บ่ถ่ายคลิปบ่ทิพย์ก็กินจังซี่กัน ก็เลยว่า ถ่ายยั่วๆพี่น้องคือเกาดีกว่า จ้าจะมาพุ่งเลยจ้าพี่ตะวัน
เผ็ดบ่ครับ ครับ
แป๊บนึงนะครับ ตำบักหุ่งธรรมดาบ่ค่อยเผ็ด โครงไก่คือเปื่อยคัก จนสิบ่ได้ยำมาหลุด
บ่เชื่อลองต้มอีกโค้งหนึงดูมันสิเปื่อยบ่
ยังหน่อยไว้หลุด
คือพอเมื่อคืนอยากหัว
หัวฉันกำปั้น
หัวกันเด้อ
เอาขึ้นมาบอก คือหัวกัน โอ้ย เอา
มันมากกับหัว
เอาก็ได้เป็นก็คือเนาะ
บ่แม่นจ้ะพี่น้อง เด็กน้อยมาซื้อขนม บัดนี้หมู่เมื่อหมด ว่าเป็นหมู่ท่า นะเว้าอยู่ผู้เดียวอ้อมอ้อม หันมาอีกหมู่เยียงย่านนี้จากมาละ อ้าวไอ้กูเว้าผู้เดียวตัวนี้
นั่นก็หัวขวน
ที่แรกก็บ่อยากหัวขวนดอกหัวขวนข้างหัวขวนเนี่ยหัวขวนเจ้าของ แล้วหัวขวนน้ำขวนนิดหน่อย
ขายหลายหลาย
ข้าวเต็มห้องแทบทุกตัว 90% เลย
หนาวแล้ว
มันนี้มันมา6-7 รอบแล้ววะคือไอติม
แม่น เช้ามารอบนึง
ยังไงอ่ะยังไงวะถ้ากินไม่เป็นแต่แสบนะจ๊ะ
กูอยากกินน้ำแล้วล่ะติ
อยากกินน้ำแล้วล่ะ
แม่ ยืนซ่องอยู่ข้างอันข้าง อันโคกตำบักหุ่ง
อยากเป็นยัง
ก็มื้อเช้าประมาณ10คนเล็กน้อยมาซื้อขนม ผู้เอื้อยนี่คิดเงินนำบ่ทันก็เยินอยู่แล้วมันมากมากมาละมาครับครับไปเปล่าเล่น
ข้อยไปไส ข้อยบ่อยู่บ่
อืม ไปอันนั้นเด
อืม ไปอันนั้น
ไปอบรมเด
อบรม โอ้ยพี่น้องจ้า โดนอีกแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ ให้กำลังใจ เม่นมาคุยกัน ได้อ่านแล้วก็ ดีใจจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ให้กำลังใจที่เอื้อยน้องแล้วก็สุขุทุกคนในสองแซ่บนัวคุยน้ำทิพย์ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิเศร้ายั่วแล้วพี่น้องจ้าเพราะมันหมดแล้ว <laughs> ไว้พ้อกันคลิปหน้าจะเอาหยังมายั่วพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย